ไป ไปเร็ว ไป ไป หากิน อยู่รอดปลอดภัยเลยไป ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เลี้ยง นกเขาใหญ่ทุกท่าน หลังจากฝนตกมาหลายวันครับ เปียกชื้นหมดเลยครับ วันนี้ก็ จะพามาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ นกใน กรงรวมของผมครับ นี่ครับ มีแต่ตัวสวยๆเลยครับ ช่วงนี้ นกอายุกรงประมาณ 3 เดือนประมาณนี้ครับ สูงสุดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับหางไม่มีนี่ครับ หางขาด ส่วน ใหม่ๆนี่ก็คือ นกแค่ น่าจะประมาณ2 เดือนหรือประมาณไหนนี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็น เชลยของนกฝึกผมที่ ช่วงหลังๆนี่ผมเอาออกต่อแล้ว ติดเชลยมานะครับ เนี่ย แถวบ่อดินนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ มีแต่ตัวแบบดุๆเลยครับ แต่ก็แปลกครับ มันหางมันไม่ค่อยหักครับ มีแต่ตัวเชื่องๆเลยครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ส่วนนี่ก็ รอกรงว่างอยู่ครับ ว่าจะเอาขึ้นไปชำดูครับว่า เป็นยังไงครับ ถ้าเอาขึ้นกรงเดี่ยวแล้วก็ถ้า3 เดือนไม่ผ่านก็ต้องปล่อยครับ ดูว่ามีแต่ตัวแบบ ทรงปีกล้วยเลยครับ สวยๆทั้งนั้นหางเล็กๆครับ เก็บหางดีทุกตัวเลยครับ หางไม่บานเลย นี่ครับ แต่ถ้าเชลยตัวไหนที่หางบานๆเนี่ย ผมจะไม่เก็บไว้ครับ เพราะว่าหางหักแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยครับ ส่วนตัวที่หางหักนี่เป็นเชลยของเจ้าหนึ่งครับ ตอนได้มาทีแรกนี่ แบบ สภาพไม่ได้เลยครับ แต่ผมลองเลี้ยงดูครับ ตอนนี้เขาเริ่มถ่ายขน โดนฝนเมื่อกี้ ก็เลยสีก็เลย โอเคขึ้นนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะมืดๆหน่อยครับ นี่ครับ ตัวนี้เชื่องมากเลยครับ ตัวนี้ นี่เชลยบอดินนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็ถือว่า เชื่องอยู่ครับ ปากกอดดีด้วยตัวนี้ ก็ได้ยินเสียงขันกันแล้วครับ แต่รอกรงว่างอยู่ครับ นี่ครับ เชื่องเลยครับตัวนี้ ก็ถือว่าเชื่องทุกตัว นี่ครับ สุขภาพนกดีมากเลยครับ อาหารผมก็ข้าวเปลือกครับ แล้วก็ อาหารลูกไก่ครับ แต่ก็ต้อง ปล่อยให้เขากินให้มันหมดไปเลยครับแล้วก็เอาออกครับไม่ต้องให้เยอะครับ ส่วนอาหารนะครับ น้ำดินแค่นั้นนะครับ นี่ครับเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว ว่าจะเอานกลงไปออกแดดอยู่ครับเพราะว่า เพิ่งเจอแดดวันนี้ครับที่ ได้มาตอนที่ไปต่อกับอาจารย์ตุ๋ยก็เริ่มขันบ่อยแล้วครับ ขันเสียงเต็มเลยครับตัวนี้ไม่เบาเลยครับตัวนี้ แต่หมึกสนับปีกเข้มมากเลยครับดำปึ๊ดเลยครับตัวนี้ ตัวหัวดำนะครับตัวนี้ สอเต็มหัวเลยครับ เสียนสอครับ นี่ครับตรงหน้าอกก็มีครับ ขันแล้วตัวนี้ขันแล้วขันบ่อยมากเลยครับ แต่ก็ยังถ่ายขนอยู่ครับตอนนี้เริ่มถ่ายขนแล้วครับ นี่ครับ ก็เหมือนจะเปรียวแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้หรือว่าเขา ดิ้นมีจังหวะหรือยังไงก็ไม่รู้นะ นี่ครับ เสียงน่าจะกลางๆนะครับกลางขึ้น หองๆนะครับ ตัวนี้เสียงกังวานมากเลย นี่ครับ ถ้าขนเต็มน่าจะสวยมากเลยครับผมว่า ผมก็ไม่อยากไปนั่นเขามากครับเพราะว่าช่วงนี้เขาถ่ายขนครับเดี๋ยวขนหลอดเขาพังครับ ผมก็อยากอัปเดตมากครับตัวนี้ครับผม รู้สึกว่า มีความหวังครับเพราะว่า ยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าผมดูตั้งแต่แรกแล้วครับเพราะว่า มัน ลักษณะดีครับในสายตาของผมนะ อ่ะแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ว่าจะได้ปล่อยแล้วครับเพราะว่า เลี้ยงมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับ แต่ก็ขันอยู่ครับแต่ เสียงเล็กๆครับผมมันถือว่าไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ไม่ไปไม่มาแล้วล่ะ ก็แปลกๆอยู่ครับมันเป็นนกตัวเมียหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะ ว่าจะได้ปล่อยแล้วครับแต่ว่าจะชำมาอีกสักให้โอกาสอีกสักครึ่งเดือนครับ ถ้าไม่ขึ้นไม่เกินก็ต้องปล่อยครับเพราะว่าตัวอื่นก็ต้องรอ ถามว่าเปรียวไหมมันก็ไม่เปรียวครับ ก็ธรรมดาครับ ตอนมาแรกๆนี่ขันบ่อยมากเลยครับขันดีมากทั้งเรียกทั้งขันครับ แต่เสียงเล็กๆนะครับ ผมก็ยังเป็นตัวเมียหรือเปล่านะไม่เข้าใจเหมือนกัน นกก็ไม่ใช่ว่านกเปรียวนกอะไรมากครับแต่มันยังไงครับไม่ขันไม่ขึ้น ขันแค่วันละคำสองคำนี้ครับ หรือว่าขันบ่อยอยู่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไปทำงาน ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นะ ตัดสินใจปล่อยแล้วครับ น่าจะเป็นตัวเมียแล้วครับผมว่า เอาไป ไป บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ไปส่งหรอก ไปออกลูกออกหลานเด้อ ไปออกไป ไปเร็ว ไปลูกไป ไป เร็ว เอา ไปเร็ว เอาไป เอา ต้องเอียงตั้งๆหน่อยอ่ะไป คราวนี้ได้แล้วเอา ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ไป ไป หากิน อยู่รอดปลอดภัยเลยไป ไปแล้วพักสักหน่อยก็คงนั่นแหละ ไปแค่นี้ครับ ไม่ถูกใจก็ต้องไม่ต้องเลี้ยงมันปล่อยเขาไป โอเคครับ